และมิตรภาพ จากครูไพบูลย์ครับ
เรียกได้ว่าหลังจากที่มีดราม่าสนั่นโซเชียลจนทำเอาหลายคนต่างพากันจับตามองถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้กันยกใหญ่ว่าหรือทั้งคู่นั้นกำลังมีปัญหากันอยู่หรือไม่เมื่อทางด้านหนูรัตน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมพูดถึงครูไพบูลย์อยู่บ่อยครั้งอาทิดังแล้วหยิ่งหรอดังแล้วแยกทางหรอเสียใจคนเคยคุยกันสนุกแท้ๆทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวกระทั่งเมื่อทางด้านครูไพบูลย์ได้ออกมาตอบถึงเรื่องดังกล่าวว่าแท้จริงทั้งคู่เป็นเพียงแค่พี่น้องที่หวังดีต่อกันพร้อมกับเน้นย้ำว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่คอนเทนต์เท่านั้นซึ่งดูแล้วเรื่องราวดูเหมือนจะบานปลายและไม่มีทีท่าว่าจะจบลงได้ง่ายจนกระทั่งล่าสุดครูไพบูลย์ได้รุกเดินหน้าขอคืนดีหนูรัตน์พร้อมเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะหลังจากที่หลายคนได้เห็นความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลที่ผ่านมาของทั้งคู่อย่างครูไพบูลย์และหนูรัตน์ก็จะทราบได้เลยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มเข้าขั้นระหองระแหงอย่างเต็มทนหากย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ทางด้านหนูรัตน์ที่จู่ๆสาวเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองทั้งแค้นทั้งน้อยใจโดยมีใจความดังกล่าวประมาณว่าแค้นมากดังแล้วมีงานเยอะเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างนะคะฉันเกลียดเธอค่ะอยู่ดีๆคนเคยคุยกันสนุกทำให้ฉันเสียใจมากค่ะฝากถึงไพบูลย์ทำไมมีงานเยอะจังหนูไม่มีงานเลยค่ะดังแล้วหยิ่งเหรอคะดังแล้วแยกวงการเหรอคะเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างแค้นมากแล้วหนูในบ้านชาติไหนก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลไปได้ไม่นานก็ได้สร้างความสงสัยให้แก่เหล่าชาวเน็ตเป็นอย่างมากว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันหรือไม่ทำไมหนูรัตน์จึงได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเช่นนี้ดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงได้ถูกโยงไปที่ครูไพบูลย์อีกครั้งจนทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าอย่างต่อเนื่องไม่จบสิ้นจนกระทั่งครูไพบูลย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมชี้แจงผ่านรายการคุยแซบโชว์โดยกล่าวว่าผมตั้งใจว่ามันต้องโดนอยู่แล้วผมต้องเป็นเดอะแบกอยู่แล้วเดี๋ยวก็ว่าผมไปเกาะน้องซึ่งที่จริงมันไม่มีใครเกาะใครมันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันและเป็นเรื่องของการสร้างงานร่วมกันก็เพียงเท่านั้นหมายถึงว่าถ้าเราไปด้วยกันแล้วมันได้ในเรื่องของงานก็โอเค happy win-win ทั้งสองฝ่ายแต่ถ้ามันไม่ happy ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเราต่างบริหารจัดการอย่างถูกต้องไม่ได้บอกว่าต้องไปจีบกันต้องเป็นแฟนกันเพราะว่าด้วย way ชีวิตการงานไลฟ์สไตล์มันคนละอย่างกันอีกทั้งครูไพบูลย์ยังได้กล่าวถึงเรื่องที่ห่างหายไปไม่ได้ร่วมงานคู่กับหนูรัตน์มาสักพักใหญ่ว่าด้วยเพราะระยะทางที่ไกลกันและตนก็มักจะชอบอยู่ต่างจังหวัดแถบภาคอีสานแล้วอย่างหนูรัตน์เขาก็อยู่ภาคกลางทำให้การทำงานร่วมกันอาจจะสะดุดไม่ค่อยต่อเนื่องพร้อมเคลียร์ประเด็นที่คนส่วนใหญ่ต่างพากันสงสัยถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าด้วยความที่ทั้งคู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสายคอนเทนต์สายสร้างงานถ้าผมไปทำงานกับคนอื่นก็ไม่ต่างกับหนูรัตน์แต่ด้วยคนมองว่าหนูรัตน์อาจจะไม่เหมือนเราเขาอาจจะคิดจริงไหม จริงๆหลังบ้านเราไม่ได้เป็นแบบนั้นกัน เขาเก่งและเขาเป็นนักแสดงสามารถสร้างความน่าสนใจได้ในงานของเขา ซึ่งในเวลาต่อมาขณะที่หนูรัตน์กำลังนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียว ก็ได้มีคนทักถามถึงเรื่องครูไพบูลย์ผ่านกลางไลฟ์สดอย่างมากมาย งานนี้ทำเอาสาวเจ้าตัวถึงกับปรี๊ดแตกเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียว พร้อมกับพูดออกมาด้วยอารมณ์โกรธแบบพุ่งพล่าน ชนิดที่เรียกได้ว่าฉุดไม่อยู่จริงๆ โดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงเหล่าชาวเน็ตที่ได้ถามถึงครูไพบูลย์ว่าถามทำไมเหรอคะ ไม่ต้องถามไม่ต้องพูดถึง เราจะทำงานและทำหน้าที่พร้อมสู้ต่อไป พร้อมกล่าวว่าและไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกตลอดไป เราจะตั้งใจทำงานและเราต้องสู้ จนกระทั่งล่าสุดหนูรัตน์ได้มีคนจ้างไปไลฟ์สดขายของก็ต้องเป็นอันตกใจกันเลยทีเดียว เมื่อทางด้านครูไพบูลย์ได้แอบมาเซอร์ไพรส์กลางไลฟ์สด ซึ่งขณะเดียวกันเจ้าของไลฟ์สดที่จ้างหนูรัตน์ก็ยังต้องออกมาแซวเลยว่า เสร็จงานแล้วครูไพบูลย์จะชวนหนูรัตน์ไปดินเนอร์ด้วยกันไหม ซึ่งครูไพบูลย์ได้ตอบกลับมาเลยว่าเดี๋ยวพาไปกินข้าวด้วยกันเหมือนเดิม ส่วนหนูรัตน์ก็ได้แต่ยืนออกอาการยิ้มเขินจนล้นเฟรมอย่างเห็นได้ชัด แถมงานนี้ยังเจอยิงคำถามแบบตรงๆกันเลยทีเดียวว่า ไหนบอกว่าจะไม่ญาติดีกับครูไพบูลย์อีกต่อไป หนูรัตน์จึงได้รีบปฏิเสธพร้อมตอบกลับทันควันไปว่าไม่เคยพูด จากนั้นครูไพบูลย์ก็ได้ให้ดอกกุหลาบกับหนูรัตน์โดยได้กล่าวกับหนูรัตน์ว่าจากพี่ชายถึงน้องสาวเป็นความรักที่บริสุทธิ์เก็บความรักและมิตรภาพไว้ เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นได้เคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งครูไพบูลย์ยังหอบลูกชิ้นมาง้อถึงที่พร้อมดอกกุหลาบส่งตรงให้สาวเจ้าตัวกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครูไพบูลย์ยังได้กล่าวทิ้งท้ายอีกว่าด่าผมไม่มีปัญหาผมรับได้ เพราะผมอยู่กับดราม่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไปทำให้หนูรัตน์สูญเสียความมั่นใจ สูญเสียงานและเสียโอกาส ผมก็ไม่โอเค ถ้ารักกันก็ให้โอกาสเขาดีกว่า ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ได้กลับมาเคลียร์ใจกัน 100% แล้ว อีกทั้งหนูรัตน์ก็เขินจนตัวบิด เรียกได้ว่าเสียอาการหนักมากเลยทีเดียว ซึ่งทั้งคู่จะกลับมา comeback ตำนานคู่จิ้นกันแบบไหนนั้น ก็ต้องรอติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของทั้งคู่กันต่อไปพร้อมกันได้เลยค่ะ